นะโมตัสสะมะอะอุนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะมะอะอุ ขอให้พยานอันตรายต่างๆอย่าได้มาก้ำกายข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุ ผม YouTube ช่องนักบุญพเนจร ก็เดินทางล่อนเล่พเนจรครับมาตามอัตยภาพครับคาถาที่สวดไปเมื่อกี้นี้ก็คือคาถาขอพรพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ขอพรพระคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านช่วยปกปักรักษาครับเป็นความเชื่อของนักบุญพเนจรครับว่าคาถาบางคาถาจะสามารถป้องกันพยานอันตรายต่างๆได้แล้วก็คาถาบางคาถาจะสามารถสร้างศีลสติแล้วก็สมาธิได้ครับหากใครอยากลองเอาไปใช้ดูก็ไปใช้ได้ครับ ไม่ว่ากัน ไป สวดมนต์ไหว้พระ ก่อนนอนนะครับนั่งสมาธิสักสิบห้านาที หรือไม่ก็เข้าวัดสามวันเจ็ดวันถือศีลแปดนะครับวิปัสสนาและก็กินเจ ก็กลับออกมาจากวัด อะไรดีๆอย่างก็จะเกิดขึ้นเหมือนที่นักบุญพเนจรเคยทำละครับผม ครับ ก็นักบุญพเนจรเดินทางล่อนเล่พเนจรมาละครับ คลิปคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวดีๆครับเรื่องราวสำหรับสังคม แล้วก็เรื่องราวที่ขอตอบจากคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ที่เข้ามาหานักบุญพเนจรหลายๆคนคอมเมนต์มาแล้วก็มีคนถามถึงเรื่องราวว่าทำช่อง YouTube ทำมานานไหมอะไรยังไงนะครับ เอาเป็นว่านักบุญพเนจร ขอบอกให้ทุกคนฟังเลยว่า อยากให้ทุกคนถ้ามีคอนเทนต์ดีๆหรือมีเรื่องราวดีๆนะครับที่จะถ่ายทอดออกสู่สังคมแต่ต้องเป็นคอนเทนต์ที่ดีนะครับ ก็ถ่ายทอดออกสังคมได้เลยและอย่างน้อยๆมีคนเข้ามาดูเรามีคนติดตามเรา เราก็จะได้ตังค์แน่ๆครับจาก YouTube ครับผมที่เป็นยูทูบเบอร์ เริ่มต้นจากศูนย์ มาแล้วก็ทำ YouTube มาแล้วก็เริ่มมีคนติดตามมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจน ผมเชื่อว่าตัวเองประสบความสำเร็จแล้วครับ เอาเป็นว่าอีกไม่นานผมจะเป็นยูทูบเบอร์มือทองครับเป็นยูทูบเบอร์ที่ สามารถมีคนติดตามเป็นหลักล้านให้ได้ครับผมนี่คือเป้าหมายของผมครับ เอาเป็นว่ามันเป็นเหมือนการโม้ครับมันเป็นเหมือนการโม้ รู้ไหมครับคนเราเมื่อมีความหวังและมีกำลังใจคนเราก็จะอยู่ต่อไปได้สู้ต่อไปได้กับ สภาวะ ที่มันเป็นครับผม ใครที่อยากจะทำ YouTube เหมือนคนหลายๆคนที่ถามผมมาก็ตัดสินใจลงมือทำ YouTube เลยครับผมลงมือทำได้เลยครับอย่ารออย่าคิด อย่าคิดว่าเดี๋ยวทำเดี๋ยวรอเพื่อนเดี๋ยวทำกับเพื่อนเดี๋ยวอะไรต่างๆทำคนเดียวก็ได้ครับทำในโทรศัพท์ก็ได้ YouTube มันทำได้ไม่ยากครับแต่ถ้าเรามีคอนเทนต์ดีๆ เรามีคอนเทนต์ที่ ทำให้สังคมเกิดความสงบสุขทำให้ คือเรามีคอนเทนต์ที่ทำให้สนุกสนานและก็สังคม และทำเพื่อสังคมด้วย ยิ่งมีคนติดตามและมาดูเราครับเหมือนนักบุญพเนจรครับกับเหมือนชื่อคอนเทนต์ที่ผมตั้งขึ้นมานักบุญพเนจร ครับ จิตใจของผมเนี่ยก็คือคอนเทนต์ของผมคือใจของนักบุญพเนจรเนี่ยคือผมชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่แล้วแล้วก็ช่วยเหลือ มาตลอด แต่สมัยก่อนผมอาจจะเป็นคนเปะปะหน่อยเพราะว่าผมเป็นนักดื่มแต่ในนี้ผมไม่ได้ดื่มแล้วนะครับทีนี้การช่วยเหลือคนมันก็ยังอยู่ในจิตใจของผมและผมเป็นคนจิตใจดีงามและก็เมตตานะครับ ผม ไม่คิดมากแล้วก็มองโลกในแง่บวกอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วตอนนี้ผมคลิปคลิปนี้ก็จะบอกตรงๆครับว่า ผมจะพูดเรื่องราวการทำ YouTube ใครที่อยากทำ YouTube ให้ลงมือทำเลยครับอย่าได้รออย่าได้ชักช้าใครที่มีคอนเทนต์แล้วมีคนเข้ามาดูได้ตังค์จาก YouTube เพื่อเบิกเงินกับ YouTube อะไรประมาณนี้ครับอันดับที่หนึ่งการทำ YouTube เนี่ย เราต้องคิดคอนเทนต์ของเราคิดวันเดียวก็ได้ถ้าใครที่มีไอเดียเกี่ยวกับคอนเทนต์การทำ YouTube อย่างผมคิดวันเดียววันเดียวเลยอ่าง่ายคิดวันเดียวทำวันเดียวผมคิดว่าตัวเองเนี่ย เป็นผู้ที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ผมก็คิดชื่อผมขึ้นมา แต่ผมเอาชื่อจริงก่อนตอนนั้นแล้วผมก็แก้แก้ใหม่ แต่ชื่อจริงมันก็ ก็ดูโอเคฮะแต่ชื่อที่เป็นเอกลักษณ์เลยก็คือนักบุญครับอ่านักบุญ คือถ้าเราจิตใจมีบุญเราก็ตั้งเป็นนักบุญแล้วก็เติมด้วยผมล่อนเล่พเนจรไปค่ำไหนนอนนั่นเจอวัดไหนนอนวัดนั้นขอหลวงพ่อนอนขอข้าววัดกินอ่าช่วยงานวัดอะไรประมาณนี้ผมก็ต้องเลยเรียกตัวเองว่านักบุญพเนจรครับผมนี่คือคอนเทนต์ของผมแล้วก็ผมมีโอกาสได้ออกจากถ้าผมมีรายได้ที่ดีแล้วก็ผมขับรถได้ตังอะไรผมก็จะออกเดินทางไปตามที่ต่างๆคือออกเดินทางก็วันนั้นผมไปกับ เอฟ ซี ลุงพลก็ เอฟ ซี เขาอยากไปหาลุงพลแต่ใจจริงผมอยากไป พักอยู่ที่วัดถ้ำผาแอก ที่อำเภอดงหลวง หมู่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารครับผมผมอยากไปพักที่วัดถ้ำผาแอกแต่ เอฟ ซี เขาอยากไปหาลุงพลก็ได้ติดรถไปด้วยกันอะไรประมาณนี้แต่ผมก็เสียดายมากครับ ช่วงนั้นเขาวุ่นวายเรื่องกับ งานของวัดก็เลยไม่ได้ไปขอพระอาจารย์นอนวัดถ้ำผาแอกแล้วมันไปแค่คืนเดียว เราก็ เลยติดติดขัดเรื่องไปนอนวัดถ้ำผาแอกผมอยากไปนำทางวิปัสสนาให้กับ ผู้ที่ อยู่ในสังคมครับที่จิตใจกำลังอ่อนล้านะครับก็อยากให้นั่งวิปัสสนาและก็ทำจิตและก็สมาธิให้กับตัวเองนะครับผมครับไปกันต่อเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องการทำ YouTube ง่ายๆให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็ การทำคอนเทนต์ YouTube เนี่ย มันขึ้นอยู่ที่เราตั้งใจทำและลงมือทำเท่านั้นครับถึงจะประสบความสำเร็จเพราะว่ามันมีหลายๆคอมเมนต์ที่เข้ามาถามผมว่าทำไมช่องผมถึงได้มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ โดยที่มีคนเข้าใหม่เข้ามาดูและคนเก่าเข้ามาดู คือคอนเทนต์ของผมก็คือผมจะเอาประเด็นสังคมขึ้นมาเล่าประเด็นสังคม คดีดังสังคมและก็เรื่องราวสะท้อนสังคม และเป็นอุทาหรณ์ให้กับสังคมขึ้นมาเล่าให้เรารู้จักระวังภัยในสังคมครับแล้วก็ผมก็จะออกเดินทางท่องเที่ยวพาทำบุญมั่งอะไรมั่งคอนเทนต์ของผมก็คอนเทนต์หลากหลายครับก็รวมๆกันหน่อย แต่คอนเทนต์หลักๆก็จะเป็นพูดประเด็นสังคมประเด็นดังอ่าแล้วก็เล่าข่าวมั่งอะไรประมาณนี้ครับ ก็เหมือนอย่างที่บอกครับนักบุญพเนจรข่าวละครับ เอาเป็นว่าการลงมือทำหนึ่งง่ายๆครับ เรามีโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งนะครับแต่ถ้าจะให้ดี เอาที่ อัดวิดีโอสวยๆแล้วก็มีกล้องถ่ายรูปสวยๆมานะครับ สำคัญที่สุดก็คือแรมขอให้แรมเยอะๆแรมสี่จิกขึ้นไป ก็ทำช่อง YouTube ได้สบายเพราะว่าเราต้องโหลดแอปหลายตัวครับผม เราไม่ว่าเราจะ โหลดแอป KineMaster โหลดแอป Line Camera อะไรประมาณนี้เพื่อจะมาตัดแต่งหน้าช่องของเราเพื่อจะมาตัดแต่งคลิปของเราครับเพื่อแต่งคลิปแต่งสีแล้วก็ลงข้อความลงสีในแอปของเรานะครับก็ ทำเลยครับ ถ้าใครที่กำลังตอนนี้นึกว่าอยากจะทำ YouTube อยู่ตัดสินใจลงมือทำเลยครับ อย่ารอ ทำง่ายๆได้เงินจริงๆทำจากมือถือครับผม เอาเป็นว่า ขั้นแรก ผมจะเล่าเปิดทางให้ทุกคนนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมก็จะเล่าขั้นตอนวิธีการทำของผมนะครับของตัวผมเองนักบุญพเนจรผมก็ขอขอบคุณยูทูบเบอร์หลายๆท่านที่สอนให้ผมทำ YouTube ด้วยนะครับผมก็เกิดมาจากยูทูบเบอร์หลายๆท่านที่ผมไปดูคอนเทนต์หลายๆคนคือผมดูทุกคอนเทนต์ของทุกคนผ่านเข้ามา คอนเทนต์ของใครที่โดดเด่นผมก็จะดูว่าเขาทำอะไรแล้วก็เขามีการลง ตัวคลิปของเขายังไงและก็คอนเทนต์ยังไงมันพลังทั้งหมดของยูทูบเบอร์ทั้งหลายมารวมอยู่ที่ผมเลยครับผมอ่า เอาง่ายๆ เรามีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งแรมสักสี่จิกขึ้นไปนะครับแล้วเราก็สร้างเมลจาก Gmail นะครับสร้างเมลจาก Gmail สิ่งสำคัญที่สุดเราจำรหัสของ Gmail เราไว้ให้ได้ครับเพราะว่ารหัสของ Gmail ของเราจะเอาไปแก้ในหน้าช่อง YouTube นะครับแก้ในหน้าช่องและก็เข้าไปใน YouTube เดี๋ยวแต่ละขั้นตอนเนี่ย ผมจะเล่าให้ฟังเป็นขั้นตอนไปนะครับแต่ตอนนี้การเปิดทางของการทำ YouTube ก็คือหนึ่งไอเดียที่สำคัญที่สุดครับไอเดียว่าคุณอยากจะทำช่อง YouTube อะไรอยากตะเวนชิมอาหารอยากทำอาหารอยากเล่าเรื่องราวมันก็จะมีแต่ละภาคของแต่ละคนที่ทำไม่เหมือนกันบางคนก็เล่าเรื่องราวและทำแอนิเมชันเป็นการ์ตูนเป็นอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่จุดหมายสำคัญที่อยู่ในใจของคนที่อยากเป็นยูทูบเบอร์ทำแล้วประสบความสำเร็จทำแล้วได้ตังค์จริงๆ ก็คืออะไรรู้ไหมครับ การตั้งใจที่จะทำคิดคอน แล้วก็ลงมือทำเลย เอาเป็นว่านักบุญพเนจรถึงรายได้จะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ผมว่า ผมถือว่าผมประสบความสำเร็จแล้ว เพราะว่าผมมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีคนเข้ามาดูคลิปผมที่มันเป็นประโยชน์สิ่งสำคัญที่สุดคลิปที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมคลิปที่สะท้อนสังคมและก็แนะนำให้สังคมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังมันได้ได้เข้าไปอยู่ในใจของผู้ชมแล้วสำหรับนักบุญพเนจรครับก็อยากให้เรื่องราวดีๆเรื่องราวของสังคมเนี่ยเข้าไปอยู่ในใจของทุกคนอะไรประมาณนี้นะครับ ประเด็นที่หนึ่ง ทุกคนมีโทรศัพท์มือถือแล้ว มี แรมในโทรศัพท์มือถือเยอะแล้ว อันที่สองครับ Gmail หรือเมลที่ลงไว้กับโทรศัพท์ลงไว้กับ Google ทุกคนมีแล้ว แล้วเอาเป็นว่าง่ายๆครับ เราจำรหัสของ Gmail ไว้ แล้วเราโหลดแอป YouTube เข้ามาครับ เปิดหน้าช่อง YouTube ครับ เป็นเหตุเป็นผลครับง่ายๆ เข้าไปที่ตั้งค่าอ่ามันจะมีอ่ารูปเราแล้วก็กดเข้าไปแล้วก็เข้าไปในช่องที่ตั้งค่า เดี๋ยววิธีการเริ่มต้นผมจะ อ่าจะบอกให้เพื่อนๆที่อยากทำช่อง YouTube หลายๆคนได้ ฟังกันนะครับผมแล้วก็ทำกับผมผมไม่เหมือน YouTube ท่านอื่นหรอกครับ ผมสอเอ่อผมจะอธิบายแล้วก็บอกการทำ YouTube ง่ายๆตามสไตล์ของผมแต่พอทำไปแล้วมันง่ายมากครับทำไปแล้วมันง่ายแล้วก็ทำไปแล้วจะประสบความสำเร็จแน่นอน ประสบความสำเร็จแน่นอนครับเอาเป็นง่ายๆเลยเพราะว่านักบุญพเนจรประสบความสำเร็จมาแล้วครับผมอ่า ผมถือว่ามีคนติดตามผมมีคนเข้ามาดูและผมมีรายได้รายได้คือโจทย์สุดท้ายที่ตอบในใจของผมครับแต่เมื่อไหร่มีคนเข้ามาดูผมผมกลับดีใจมากกว่าและมีคนคอมเมนต์ดีๆคนคอมเมนต์วิเคราะห์วิจารณ์ ในเรื่องราวต่างๆและคอมเมนต์รายละเอียดให้ดีๆโดยเฉพาะนางฟ้าท่านหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมตลอดแล้วก็เอาเรื่องราวดีๆต่างๆมาให้ผมถ่ายทอดให้สังคมได้ดูอีกได้รับชมรับฟังอีก ผมว่าการที่ผมมาทำช่อง YouTube และทำให้สังคมรู้สึกดีทำให้สังคมทำดีทำให้คนไม่คิดมากทำให้คนใช้ชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อยู่ในใจของผมครับนักบุญพเนจร ใครที่มีคอนเทนต์ดีๆอยากจะทำอาหารอยากจะทำร้านอาหารอยากจะตะเวนหรือทำอาหารอะไรก็มีคนดูเยอะแยะมากมายครับลงมือทำซะ รายได้มันดีครับ ถ้าเราทำแล้วมีคนติดตามมากๆหากอยากเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังต้องตัดสินใจทำครับผมทำเลยครับใครอยากทำทำเลยอย่าถามผมอย่างเดียวอย่าคอมเมนต์มาถามว่า นักบุญพเนจรพี่ทำยังไงถึงประสบความสำเร็จถึงได้ทำ รายได้เป็นสิ่งหลังที่จะมาตอบโจทย์ผมถือว่ารายได้ก็คือผลตอบแทนที่เราจะได้รับ แต่ที่สำคัญการที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดก็คือ มีคนมาดูเรื่องราวดีๆของนักบุญพเนจรครับผมผมถึงได้เชื่อมั่นว่าสังคมไทยเรา ทุกคนจิตใจดีงามและทำดีครับผม เอาเป็นว่าถ้าใครอยากลงมือทำคิดคอนเทนต์ซะแล้วก็ศึกษาจากยูทูบเบอร์หลายๆท่านที่เก่งๆนะครับไปเปิดดูก็ได้ว่าวิธีการทำ YouTube ยังไงเราจะลงอะไรยังไง ทุกขั้นตอนมันสำเร็จหมดแล้วที่สำคัญ นั้นก็คือเราตั้งใจทำกับคอนเทนต์เรื่องราวดีๆของเราครับทำเลยครับ ทำง่ายๆ YouTube ตั้งใจทำครับผม ประสบความสำเร็จแน่นอนนะโมพุทธายะสะสุมังขอให้ความโชคดีและความดวงดีจงบังเกิดกับตัวท่านทั้งหลายที่ทำดีจงทำดีจงทำดีสาธุ